สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ 12 ตุลาคม 2567 ช่องตะวันรัศมีLifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงเราพาทุกคนทุกท่าน มาต่อ EP ที่ 3 นะคะ ตลาดนัดผ้าไหมเมืองสุรินทร์นะคะ เราจะเก็บเป็น 3 EP นะคะทุกคนเพราะว่าเราตอนนั้นเราเจาะร้านเสื้อคุณแปมผ้าไทยแล้ว แล้วก็เรามาเดินตลาดต่อนะคะ วันนี้เรามาของร้านแม่แดดนะคะ แล้วก็กลุ่มทอสตรีบ้านจันรมนะตำบลตะอองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ คุณพี่เก็บแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เรามาทันได้นิดนึงก็ยังดีนะคะ ก็มาสั่งจองกันได้เลยนะคะ มีผ้าพันคอผ้าปัก ในราคา กันเองนะคะ โทรสั่งได้นะคะ โทร 089 722 9257 นะคะ ล็อก 069 นะคะ กลุ่มสตรีทอผ้าไหมบ้านจันรมตำบลตะอองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ และอีกร้านหนึ่งสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ผ้าไหมที่ไหนคะ
บ้านนาโพอำเภอขวาวศรีนครินทร์
บ้านอะไรนะคะ บ้านนาโพอำเภอขวาวศรีนรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะคะ อันนี้ก็ศูนย์แหล่งจำหน่ายผ้าไหม บ้านนาโพนะคะอำเภอขวาวศรีนรินทร์นะคะ ก็เป็นผ้าไหมแต่ละกลุ่มแม่บ้านมีชื่อเสียงทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนไม่แพ้กันนะคะ แต่ละกลุ่มทำงานประชันกันเลยนะคะ มีผ้าแซวด้วยนะคะ ทุกคน เนี่ยเบอร์ 38นะคะสวยงามจริงๆเลยนะคะ FC แอดมินอยากให้มาดูมาชมมาเลือกกันนะคะ ที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ เปิดเช้าถึงเที่ยงนะคะ ทุกคนนะคะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาฝั่งนี้กันนะคะ ก็จะมีถ้าเรามา ตลาดผ้าไหมมีทั้งเสื้อผ้าชุดผ้าไหมนะคะ ผ้าไหม ใหม่มือสองก็มีนะคะทุกคนให้ได้เลือกมากมายนะคะ แต่ละร้านนะคะบรรจงลวดลาย คือ สุจพรรณนานะคะ ทุกคนเนาะผ้าไหมสุรินทร์ของเรานะคะ ไม่แพ้กันนะคะ ไม่แพ้กันแต่ละกลุ่ม แต่ละอำเภอนะคะ ที่มาวางขายนะคะ ประชันกันได้เลยนะคะ เอาแต่ที่ความชอบนะคะ ว่าจะเลือกอะไรนะคะ เลือกลายไหนสีไหนนะคะ ทุกคนก็เลือกได้ตามสบายนะคะ เพราะว่า <coughs> อยากให้เดินชมก่อนนะคะ ชมก่อนค่อยเลือกนะคะ อยากให้เดินชมแล้วก็ค่อยเลือกซื้อกันนะคะ อันนี้เป็น นะคะนี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าลายพื้นบ้านนะคะ140คุณสุพนัทดำเนินงานนะคะ ลายอันสมอเป็นผ้าพื้นบ้าน ลายพื้นเมืองนะคะ สวยๆนะคะ ลายสมอลายโบราณนะคะ ลายเก่าเก็บนะคะ ถ้าเราเลือกผ้าลายแบบนี้มันก็จะค่อนข้างที่ราคาที่จะจับต้องได้นะคะ ทุกคนใส่เอาทำเป็นผ้านุ่งได้ ผ้าตัดเสื้อได้ ตัดกางเกงได้ ตัดได้ทุกอย่างนะคะ ทุกคนก็จะดูว่า <coughs> 1,300 บาทนะคะเป็นผ้าลายเก่าลายที่จับต้องได้คือลายทอคนที่ได้เรียนผ้าไหมนะคะในการทอนะคะก็จะได้ทำผ้าไหมแอดมินยังได้เรียนได้ทอนะคะเริ่มใหม่ๆนะคะก็จะเรียนใหม่ๆเขาบอกว่าทอเห็นดูอย่างนี้นี่ทอยากนะทุกคนคือยังไงว่าเราจะทำให้ริมได้สวยนะคะได้ยังไงนะคะทุกคนเนาะอันนี้ก็จะเป็นลายผ้าลายสมอนะคะ เนี่ยผ้าลายอัตลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์เลยนะคะอยู่ของตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์คุณสุพนัทดำเนินงามล็อก140 089 786 3866ผ้าไหมขวาวศรีนรินทร์นะคะ ของเราก็เคยทำ ละถ่ายลายอัตลักษณ์ผ้าขวาวให้ชมก็คือลายตะเก่านะคะลายตะเก่าลายตะขอนั่นเองแล้วก็อันนี้ผ้าโฮนะคะ นี่นะคะ เลือกได้เลยนะคะทุกคน นะคะ ไปนะคะพี่นางค่ะขอบคุณนะคะอันนี้ก็ร้านคุณนางสุพนัทนะคะดำเนินงามนะคะ ล็อก140นะคะทุกคนไป <coughs> ไปต่ออันนี้ก็ พี่นายรัตน์ผ้าไหมสุรินทร์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะโอเคไม่เป็นไรค่ะพี่นายรัตน์ไม่เป็นไรค่ะ แดดร้อน ค่ะพักผ่อนพักผ่อนพักผ่อนค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่ไม่เป็นไรเอาเลยตามสบายเลย นะคะตามสบายเลยค่ะตามสบายเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าไหมจากอำเภอจอมพระนะคะของเรานะคะเด็กหนุ่มนะคะ
ของไอ้ handmade นี่ไง
เนี่ยครูบาสวัสดีค่ะแม่สวัสดีทุกคนนะคะนะคะเด็กหนุ่มจากสุรินทร์ไอจากจอมพระนะคะ ผ้าไหม อันนี้เพื่อนมีผ่าตอตีนนำตัวนี้ ผ้าเซลนะคะทุกคนนะคะ
เออของพี่
<coughs>
ก็18,000
นะคะทุกคน
แต่น่าจะลดได้แต่เนื้อดีอยู่
นะคะ นี่ผ้าไหมจากอำเภอจอมพระล็อก026นะคะ เด็กหนุ่มๆเนี่ยสมัยแต่นะผู้บ่าวบอกคิดว่าผู้บ่าวเด็กน้อยเนี่ยสิมานั่งขายผ้านะคะทุกคน น่ารักมากเลยนะคะ เนี่ยโตนะคะ ไปโอเคนะคะไป ร้านน้องเอี้ยงวันดีสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะเงียบบ่ลามุกเขาก็คือคืนแต่ฟังผล <laughs> ก็จะได้ขายคือกันอยู่เนาะค่ะทุกคนนะคะไปเดี๋ยวเราเดินต่อนะคะผ้าไหมจุฑารัตน์ผ้าไหมสุรินทร์ผ้าไหมสีเคมีสีธรรมชาตินะคะสดงดงามเลยนะคะทุกคนเนาะแต่ละร้านนะคะ <coughs> สวยงามอันนี้แม่กิมหงวนไหมไทยแม่กิมหงวนไหมไทยสวัสดีค่ะ นะคะไม่ว่างนะคะทุกคนโอ้ สวยงามจริงๆนะคะก็สุดจะพรรณนา ไม่หวาดไม่ไหวนะคะทุกคนในผ้าไหมสุรินทร์ของเรานะคะ เลือกได้นะคะเข้าเดินชมก่อนค่อยเลือกก็ได้นะคะชมก่อนจะได้ดูว่า สวยจริงๆสวยขนาดไหนนะคะทุกคนให้มาชมกันนะคะอันนี้ก็ผ้าไหมสีของธรรมชาติแม่เสาสวัสดีค่ะแม่เสาอัตลักษณ์แม่เสานะคะ ก็หนูทำเป็นวิดีโอค่ะแม่
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอันนี้ก็มาชมผ้าแม่เสานะคะ
ไม่เสา
ผ้าไหมแซวผ้ามะเกลือสีธรรมชาติของแม่เสานะคะเอกลักษณ์ของแม่เสานะคะไม่เหมือนใครนะคะก็
ธรรมชาติของไม่เสา ทักทายมาได้
ทักทายได้เลยนะคะสนใจนะทุกคนผ้าเอกลักษณ์ของแม่เสานะคะ
สนใจ มาให้
คุณแม่เสาไหมไทยนะคะ
ดูเลขโทรหน่อย
2/2 หมู่ 13 ตำบลตรึมอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ 089-849-4205 089-849-4205 ผ้าแม่เสานะคะเป็นเอกลักษณ์ของแม่เสามีทุกลายนะคะของแม่เสาจะไม่เหมือนใครนะคะ <coughs> ก็มาเลือกได้เลยนะคะทุกคนสวยงามนะคะเราเคยรีวิวแล้วนะคะร้านแม่เสาประทับใจนะคะใครชอบเป็นลายพื้นบ้านลายพื้นๆของแม่เสาที่ไม่ฉูดฉาดลายสีธรรมชาติสีเปลือกไม้ที่ทำด้วยต่อสวยงามนะคะก็ มาเลือกได้ที่ของผ้าไหมแม่เสานะคะเพราะว่าผ้าไหมแม่เสาแอดมินให้เกียรติไฮโซเลยนะทุกคนแบบ
โทรศัพท์วางไว้นี่
เนี่ยสุดยอดเลยนะคะในการทำผ้าไหมนะคะ ไปขอบคุณแม่เสานะคะไปเลยเด้อแม่ค่ะงั้นเราไปต่อนะคะทุกคน หลายหลากร้านหลากหลายมากมายเลยนะคะให้เลือกมากมาย นะคะในตลาดผ้าไหมสุรินทร์นะคะเสื้อผ้าไหมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นะคะ สบายดีเนาะพี่เนาะ โอเคนะคะอันนี้ประธานของเรานะคะทุกคน เรามาเดินตลาดผ้าไหม ก็จะมี เครื่องประดับเครื่องเงินนะคะเครื่องช้างให้ชมกันนะคะอยู่ในฝั่งนี้นะคะตลาดผ้าไหมวางเป็นสองแนวหันหลังหน้าหลังเข้ากันเลยนะคะทุกคนก็เดินฝั่งนู้นก็มาชมฝั่งนี้ด้วยผ้าพันคอไหมแท้420 บาทนะคะ นะคะสวยงามจริงๆนะคะทุกคนมาเลือกได้ที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ วันนี้ <coughs> ช่องตะวันรัศมีLifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็พาทุกคนทุกท่านนะคะมาชมผ้าไหมตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์เราก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกริ๊งๆนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ